พระบาลีและคำแปล 1. เหตุปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นเหตุ 2. อารัมมณปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอารมณ์ 3. อธิปติปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอธิบดี 4. อนันตระปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้น 5. สมนันตรปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้นทีเดียว 6. สหชาตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดพร้อมกัน 7. อัญญมัญญปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความแก่กันและกัน 8. นิสสยปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัย 9. อุปนิสสยปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยที่มีกำลังมาก 10. ปุเรชาตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดก่อน 11. ปัจฉาชาตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดทีหลัง 12. อาเสวนปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเสพบ่อยๆ 13. กัมมปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความปรุงแต่งเพื่อให้กิจต่างๆ สำเร็จลง 14 วิปากปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นวิบาก คือเข้าถึงความสุขและหมดกำลังลง 15 อาหารปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้นำ 16 อินทริยปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ปกครอง 17 ฌานปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้เพ่งอารมณ์ 18 มัคคปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นหนทาง 19 สัมปยุตตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ประกอบ 20 วิปปยุตตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ประกอบ 21 อัตถิปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ยังมีอยู่ 22 นัตถิปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่มี 23 วิคตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ปราศจากไป 24 อวิคตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ยังไม่ปราศจากไป